ตั้งเป็นอุปัชฌาย์จะทำตัวให้เป็นอุปัชฌาย์ที่ดีให้ได้คำว่าอุปัชฌาย์ที่ดีคืออะไร มาดูป้ายนี้คืออุปัชฌาย์ที่ดี นี่เป็นจริยวัตรของหลวงพ่อนะครับอันนี้เป็นจริยวัตรนี่ภายในวัดกับวัดที่หลวงพ่อดูแลนี่คือจริยวัตรของหลวงพ่อ นี่คือจริยวัตรในหลวงพ่อในความเมตตาทั้งหมดจริยวัตรในการให้ นะครับ ทุนการศึกษาให้มาเมื่อ 20 ปีตั้งแต่ 20 ปีที่แล้ว นะครับให้ทุนมาตลอด นี่คือโรงเรียนที่ให้ หลวงพ่อให้แบบบางคนโดยเฉพาะก็มีคนหนึ่งจบปริญญาโทอีกคนหนึ่งขณะนี้กำลังเรียนพยาบาลปีที่2อยู่ที่ทางเหนือหลวงพ่อให้เป็นส่วนตัวแต่นี่ให้ที่เป็นประจำในฐานะที่ให้เป็นโรงเรียนก็คือตรงนี้นะครับ คำว่าอุปัชฌาย์ที่ดีในความหมายของหลวงพ่อที่หลวงพ่อตั้งปณิธานก็คือว่าสมัยก่อนเขาจะเปรียบเทียบอุปัชฌาย์เป็น3แบบ คือเป็นแม่กบแม่เป็ดและก็แม่ไก่ นะครับในความหมายของแม่กบ ถ้าเราสังเกตตอนฝนตกออกมามีฝนมีน้ำขังเมื่อไหร่กบมันก็จะ วางไข่ วางไข่เสร็จกบก็จะ ไปเลย ใช่ไหม กบไม่เคยรู้ลูกโตไม่โตไข่แตกไม่แตกไม่ได้สนใจอะไรก็กลับเหมือนกับ พระอุปัชฌาย์บางรูป มีคนมาขอบวชก็บวชให้เลย บวชแล้วก็ไปเลยก็ไม่รู้ว่าตัวเองก็ไม่รู้เลยว่าลูกศิษย์ลูกหาเป็นยังไงศิกขาลาเพศยังไงก็ไม่ได้เคยรับรู้อีกอันนี้ก็เป็นแม่เป็ด แม่เป็ดถ้าเราสังเกตเป็ดเนี่ยเวลามันไข่เสร็จมันก็จะ ไข่แล้วนะใครจะเอาไข่ไปทำอะไรก็เชิญตามสบายแต่เขาอะไข่ให้แล้วเสร็จแล้วทำหน้าที่เสร็จแล้ว เหมือนกับพระบูชาบางรูปที่เขามาบวชก็บวชให้บวชเสร็จก็ออกปากฝากด้วยนะ ฝากนี้ด้วยนะฝากคนนั้นให้ดูแลด้วยก็เหมือนแม่เป็ด ส่วนอุปัชฌาย์ไก่ก็คือหลวงพ่อจะเป็นอุปัชฌาย์ไก่ นะอุปัชฌาย์ไก่คือให้การอบรมตั้งแต่ก่อนบวชนะครับ พร่ำเตือนให้ขยันศึกษาเล่าเรียนประพฤติปฏิบัติ เป็นพระเณรที่ดีคอยช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนให้กำลังใจทุกด้าน นะครับส่วนผู้ที่จำต้องลาสิกขาออกไป ก็ไม่ทอดทิ้ง เหมือนแม่ไก่ที่ใส่ใจฟูมฟักดูแลตั้งแต่เป็นไข่แล้วเฝ้าถนอมเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ นี่คือแม่ไก่นี่คือหลวงพ่อนี่คือรูปแรกที่หลวงพ่อบวชให้ตอนตั้งแต่ได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์นี่คือรูปแรกที่บวชให้ นะครับนี่สามเณร